โอเคเบื้องครับก็ขอสลับครับและขอสลามอะไรกุ้มทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่เฮียริเช่นเคยนะครับในช่องของเฮียริซูสแลนรีเทอร์นิก หนึ่งนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยนะครับ เราอยู่หน้าเกม Gate of Olympus คูณพันนะครับ โทษทีลมมันขึ้น พยายามจะอั้นแล้ว แต่อั้นไม่ไหว ขออภัยอย่างยิ่ง โอเคเดี๋ยวขยับหน้าจอนิดหนึ่ง มา ประมาณนี้ เบลอเบลอเบลอ ไป ดีดี ได้เห็นคูณพันกับเพื่อนเขาบ้าง เกมนี้ยังไม่เคยเห็นครับคูณพัน ไม่ต้องคูณพันหรอกแม่งสักคูณร้อยคูณ อะไรประมาณนี้ก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะ คูณสี่ลายๆสีเขียว อ้าว คูณอีกสักตัวลายๆม่วงได้คูณลายๆอีกหนึ่งตัว ไม่มาโอเคคูณ4ไป300เฮ้ย จังหวะนี้ต้องมีคูณเด้อ ไอ้ยา คูณ2ไม่มีลาย มีลาย มีลาย ไม่มีคูณวะดอ มึงช่วยหมายมันพร้อมๆกันไม่ได้เหรอวะ โอ้ โอ้มาโอ้ สุดท้าย ส่งเดิมกูส่งเดิม <laughs> เล่นไรไม่ได้เลย อย่าแบบทุกเด็กพี่ โอ้โหมันอะไรขนาดนี้วะ อุ้ย นี่เกมนี้มันก็ไม่ค่อยจะถูกโฉลกกับเฮียอยู่แล้วนะเล่น มันยากอะเกมนี้บ้างครับ ไม่รู้ทำไม ไปลุยกันต่อ เอาหน่อยเอาหน่อย มีคูณไหม มึงอย่ายืนเฉยเลย พี่ซุดอย่ายืนเฉยเลยเพื่อนกูจะซุดแทนมึงเลยไอ้สัตว์ คูณมาหลายๆหนึ่งตัว ขอหลายๆดิคูณหลายๆคูณ2คูณ3นี่เพื่อนเพื่อน โอ้ได้ทั้งคูณ2คูณ3เลยว่ะสมพรปาก <laughs> นี่กูต้องขอร้องขั้นไหนว่ามึงถึงจะมาให้กูเนี่ย เขียว มีคูณไหม มีคูณไหม แล้วเป็นเฮียอะไรไม่รู้ทำไมมาพร้อมกันก็ไม่ได้ เอา เขียวต่อ ได้อยู่คูณ12
Mega. Elemental power.
มงกุฎแหวน The Lord of the Ring คูณต้องลงแล้วจังหวะนี้กูล่ะ เขียวมีคูณ2โอเค ไหลไหม ไม่ไหลเว้ยครับเป็นคูณ14น่าจะจบแล้ว โอเคแม่งเกลือทุกไม้ ถอยไปที่40เป็น step เป็น step step by step คูณลงมา มึงเสกแบบตู้มเดียวคูณพันนี้ได้ไหมวะเพื่อน มันมีไหมแบบตู้มเดียวคูณมีแหละคูณพันใช่ไหมครับแต่โอ้โหมันโอกาสออกยากมากนะ โอ้ถ้ามานี่มึงเอ้ย ถ้ามีคูณพันนี้แล้วเฮียว่ายังไงก็น่าจะ maxwin มั้งนะ จริง ถ้ามาระดับคูณพันนี้ โอ้ยดอกนี้คูณค่อนข้างเยอะ คูณ9 810คูณตัวใหญ่ๆหน่อยสีม่วง สีม่วงสีเหยเสยหีเฮ้ยอะไรวะอะไรเสยวะ โอเค คูณมา ไม่มีลาย คูณมา มีลายมันต้องมาแบบนี้สิวะพร้อมๆกันเนี่ยสีเหลืองไม่ต่อได้ไงวะ โอ้ยคูณ12ไม่ได้มันต้องมีตัวคูณใหญ่ๆแบบนี้หลุดไม่กูบ้างดิ สีอะไรวะสีกระแทกเหาเสากระแทกหีเฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรกระแทกอะไรวะ สุดท้ายจบไหมเพื่อนจบเร็วล่าวจบถูกหมายเลยกู เล่นไงให้แตกครับเล่นยังไงให้แตกครับ ช่วยบอกกูทีครับ เอ้ยของฟรีโอ้ยไม่ใช่เข้ากันง่ายๆนะเว้ย น่าจะมี something something for you for for man เฮ้ยของฟรี มีอะไรดีๆหรือเปล่า ไหนไหน มีคูณไหมมีคูณไหมเพื่อนอ่ะ นี่อย่างน้อยๆให้มันมีลายพร้อมกับตัวคูณนะครับ อย่างน้อยๆได้เก็บตัวคูณกันไปนะ ดูดิ ว้าวสะบัด โอ้ยดอกนี้ไอ้เหี้ยแม่งต้องมีคูณนะเว้ย คูณ5เอ้ยได้อยู่ สวยสักคูณอีกสักตัวได้ไหม แม่งเอ้ยคูณน้อยมาหน่อยแต่ก็โอเคบ้างครับดอกนี้ เซนเซตูเลชั่นแนว ของฟรีนะนี่ของฟรีนะ มาต่อไหม
Feel my power. Charging.
อ่ะ แหวน คูณ10 3หมุน คูณคูณคูณ คูณคูณคูณ แหวน แหวนก่อนแหวน ได้อยู่ สวย สุดท้าย แหวนวะ แหวนอันนึง แหวนเอ้ยได้นี่หว่าตัวคูณหลายๆ ถูกต้องเพื่อน ถูกต้อง มา3,800ซูเปอร์ เฮ้ยของฟรีเอาวะ ของฟรีมันเอาวะ ยังไงต่อ มันมาให้แล้วไปต่อก็น่าจะหมด เอ้ย เรามาลองเบ็ด150กันดีกว่า นั่น จริงๆเป็นเกมที่เข้าฟรียากสุดๆเพื่อนครับ ยากมากมากถึงมากที่สุด เอามาดูกันเบ็ดแพง คูณมา ปลือ ไม่มีคูณเลยวะ คูณมาแล้ว คูณ5นั่นไง นั่นไอ้เหี้ยพอกูขึ้นเบ็ด นรกทันที เฮ้ย <laughs> อะไรวะ โอ้โห โอ้โห อีกแล้วพอขึ้นเวทด้วยครับ
Elemental power.
เหมือนเล่นกันคนละเกมเลยว่ะ เซ็ง สุดท้าย
Celestial victory.
สุดตีน
Free spins. Feel my power.
ไม้สุดท้าย
Charging.
เฮ้ยทำไมมันไม่มีอะไรเลยอ่ะโอ้โห ไอ้แบบนี้ แตกในไหมได้สปินเพิ่มไหมแบบนี้ จำไม่ได้ เฮ้ย4ตัวแล้วนี่ชัวร์แล้ว แม่งเอ้ยคูณยังไม่มีให้กูเลย บวกกี่หมุนวะ5หมุนแล้วละมาเอ้ย ไม่บวกเท่า15หมุนวะ แม่งโกงกูชิบหาย แหวน โอ้ตัวคูณต้องมีอ่ะเพื่อน ยัดแม่คูณ2 โอ้ยกูท้อ สีฟ้ามีคูณ4ม่วง สีม่วง2อัน ไม่ลง มันยากอะไรขนาดนี้ว่าเกมนี้
Feel my power.
ตาย
Charging.
ตาย โอ้ตายโอ้ หรือ คูณลงมาเถอะ คูณหลายๆ คูณ9 3,900โอ้ย เหลืองคูณลงมา เฮ้ยยังไงก็ให้มันมีคูณนี่เพื่อน คูณหลายๆไม่ลงโอ้โห มัวลงตรงนี้หาพ่อมึง2หมุน โอ้ยเจ๋งเพื่อนครับสุดท้าย โอ้ย
Celestial victory.
หนักเกินนะ หนักเกินนะเกมอุบาทนี้เพื่อนครับ เฮ้ย แม่งเอ้ย
Free spins. Elemental power. Fearless. Feel my power.
แล้วภาคนี้มันเป็นคูณพันได้ไงวะแม่งคูณมึงลงจ๋องแจ๋งจ๋องแจ๋ง ไม่เห็นจะมีวี่แววอะไรเลยนะครับ โอ้โหจบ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 เพื่อนๆครับ
Charging.
ยอมยอม ยอมยอม
Elemental power.
หนักเกิน
Fearless.
โอ้ยใครจะไปเล่นชนะแบบนี้
Celestial victory.
ใครจะไปไหว ใครไหวไปก่อนเลย กูไม่ไหว เฮ้ย หยัดแม่ใครนินท่ากูวะ
Feel my power.
คูณ8 ทำเป็นเล่น ยังไม่จบยังไม่จบ ถ้ารู้ว่ามันจะเกลือแบบนี้นะ จริงๆ all in 30,000 ไปเลยนะครับ วัดไปเลยแม่ง ให้มันรู้เรื่องรู้ราวกันไป คูณลงมาดิ คูณหลายๆสักตัวดิ ตุ้ม ตุ้มแม่มึง จริงๆมันแตกนอกได้นะเคยเห็นมีเพื่อนๆส่งมาให้ดูนะจังหวะแตกนอกนะครับไม่ได้เข้าฟรีนะแตกนอกโหดมากนะคูณ100คูณอะไรลงแบบนี้นะครับ แต่มันไม่ใช่กูไง กูไม่เคยเจอไง โอเคพอไหมครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยนะเจอกันใหม่คลิปต่อไปเพื่อนๆครับ คลิปนี้ไปแล้วบายสำหรับโจ